ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free กลับมาสู่ช่วงที่สองของกีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพลครับ พี่น้องสามารถติดตามเรานะครับได้ทุกช่องทาง Facebook Instagram TikTok Twitter แล้วก็ YouTube ที่แชมป์จัดไป หนึ่งในข่าวใหญ่ครับ ผมมีงานซึ่งเป็นหน้าของเขาด้วยนั่นก็คือทางด้านของ Roger Federer หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Roger Federer นะครับ คือ Federer เนี่ยเป็นโอ้โหสุดยอดนักเทนนิสที่ต้องบอกนะครับว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษคงจะใช้คำว่า graceful หรือว่าเป็นคนที่สง่างามมาก ฉะนั้นวันนี้เขาได้ลาอำลาคอร์ตนะฮะอย่างเป็นทางการแล้ว เรามาย้อนดูกันแล้วกันครับว่าหนึ่งในนักกีฬาที่ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดี ทั้งในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของฝีมือ ในเรื่องของภาพลักษณ์ แชมป์ จัดไป ผมมีความทรงจำกับ Roger Federer มากมายครับ และ Shot เด็ดที่ผมประทับใจเขามากที่สุดก็คือความสามารถในการเปลี่ยนตัวเองของมนุษย์ครับ สมัยก่อนเฟเดอเรอร์นี่เป็นหนุ่มเลือดร้อน ร้อนมากครับ แล้วอยู่ดีก็มาเย็นสุดขั้ว ซึ่งเป็นจุดแข็งที่สุดของเขาสุภาพขึ้น เพราะเขาตาสว่างครับ หลังจากโค้ชที่แนะนำให้เขาเปลี่ยนเรื่องอารมณ์ ได้จากไป เมื่อพูดถึงโรเจอร์เนี่ยทำให้ผมคิดถึงพี่ปุ้ม อีกหนึ่งบุคคลน้ำดีของวงการ TV ไทยครับ พี่ปุ้มสุริวัลสุริยงเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์คนแรก ในชีวิตของผมนะครับ ตอนนั้นผม ยี่สิบสอง ซึ่งงานแรกในวงการ TV เนี่ยก็คือพิธีกรรายการทันโลกกีฬาเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน พี่ปุ้มเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดตรงเวลาตั้งใจแล้วก็ใส่ใจกับงานมาก ถึงขนาดพวกเราเนี่ยยกย่องแล้วก็มอบฉายาว่ามูรินยี่นะเป็นมูรินโญ่ของผู้หญิงนี่แหละ เพราะตอนนั้นโจเซ่มูรินโญ่
Champagne.
ประสบความสำเร็จแล้วก็เป๊ะมากในการทำทีม ซึ่งพี่ปุ้มก็เป็นคนที่เป๊ะมากเหมือนกัน ซึ่ง Shot เด็ดที่สุดของพี่ปุ้มและพี่เจี๊ยบเนี่ยซึ่งเป็นสามีก็คือตั้งใจพัฒนากีฬาไทยครับ แม้ว่าสังคมในยุคนั้นจนถึงยุคนี้อาจชอบเสพกีฬานอก แต่ทันโลกกีฬาและก็รายการ Have a Nice Day ถือคติของนอกแค่สะใจของไทยอยู่ในสายเลือด ซึ่งความละเอียดและปรัชญาจากพี่ปุ้มเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้สร้างรายการ Shot เด็ดกีฬาแชมป์แล้วก็สร้างกองเชียร์ร่วมเชียร์ไทยไปกับแชมป์แล้วก็ได้รับคำชมจากทั้ง เอ ที พี และถึงขนาดโนวัคจอโควิช ได้เชิญ ให้เราไปชมการแข่งขันและก็ granted exclusive interview ให้กับเรา แล้ววันนี้ความรักชาติที่ได้จากพี่ปุ้มก็ได้ inspired ให้เราสร้างพิพิธภัณฑ์แชมป์มิวดิโอเพื่อจะสะสมและก็สืบสานตำนานกีฬาและงานศิลปะ พี่ปุ้มพี่เจี๊ยบเป็นคนฉลาดสร้างสรรค์แล้วก็หัวไวมากครับ มีวันหนึ่งเข้ารายการแล้วบอกวันนี้เฟเดอเรอร์จะมาตอบจดหมายของเรา โอ้โห ทุกคนก็อึ้งครับ กลับมาเฉลยในรายการว่าเป็นจดหมายที่เฟดเนี่ยเขียนให้ เอฟ ซี ในเว็บ ซึ่งผมว่าเป็นลูกเล่นที่ดึงดูดเหนือชั้นและก็พลิ้วมากนะฮะสำหรับการทำสื่อเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน พี่ปุ้มเป็นคนละเอียดกับการใช้ภาษามาก ตอนนั้นคนส่วนใหญ่จะใช้คำว่า break นี้หรือว่า break หน้ากลับมาเจอกัน ซึ่งพี่ปุ้มก็สอนผมว่าอย่าใช้คำว่า break เพราะมันเหมือนเสียง หยุดตัวเองในแนวลบ ให้ใช้คำว่าช่วง ช่วงนี้ ช่วงหน้า ช่วงต่อไปแทนคำว่าช่วงจากพี่ปุ้มเนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตผมมากครับ ผมกลายเป็นคนหมกมุ่นกับทุกสิ่งที่คิดทุกคำที่เขียนทุกสิ่งที่พูด แล้วก็นำมาสู่การสะกดภาษาอังกฤษแบบใหม่ที่ใช้ I ตัวเล็กและ L ตัวใหญ่ตลอด ถึงขนาดทีมฟุตบอลที่แฟชั่นเนเบิลและคนตามเยอะที่สุดทีมหนึ่งอย่าง Paris Saint-Germain ก็ยังสะกดชื่อเลโอเนลเมสซี่ เหมือนกับผม ซึ่งทำให้ผมมีอีกหนึ่งอาชีพใหม่ก็คือเป็นแบรนด์และก็ Image Consultant ที่ให้คำปรึกษาเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจสินค้าและก็ตัวตนของคนที่ฝันไกลระดับโลกคำว่าช่วงยังทำให้เราเปลี่ยนวิธีการทำรายการครับ ซึ่งสมัยก่อนสนแต่เรตติ้งแล้วก็ยอดคนดู แต่คำว่าช่วงทำให้เราสนประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุด และเมื่อผมได้รู้จักและสะสมงานศิลปะของพี่ช่วงมูลพินิจศิลปินแห่งชาติปี สองห้าห้าหก เนี่ย โดยเฉพาะงานที่มีชื่อว่าต่อไม้ที่เตือนสติว่าต้นไม้ตายเหลือซากก็ยังสวย คนตายเหลือซากไม่อยากเห็น ขอบคุณพี่ปุ้มที่ทำให้ผมแล้วก็แฟนรายการมีช่วงชีวิตที่ดี น่าจดจำหลาย ๆ ครั้ง We will be together forever. Have a nice day.